สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับสวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงวัดแล้วนะครับพี่น้อง สาธุสาธุครับ น้ำวางได้เลยนะครับพี่นะ น้ำด้านหลังนี่วางได้เลยครับ เอาซ้อนกันเลยพี่เอาซ้อนกันสาธุครับ
สาธุระวังโทรศัพท์นะ
สาธุสาธุ
โยฟังได้แล้วมันอยู่ ผูกคอให้แล้วนะ
สาธุครับผมสาธุครับ วางได้เลยนะพี่นะวางได้เลยครับหลวงตาข้อแล้ววางได้เลยครับ วางได้เลยนะครับวางได้เลยครับ หลวงตาข้อรับแล้ววางได้เลยนะครับ วางได้เลยครับวางได้เลยครับ จับน้ำด้วยครับ
ก่อน
สาธุครับ
ดูนะ
สาธุ สาธุสาธุครับนมเอาให้เด็กได้เลยนะพี่นะ ส่วนน้ำเดี๋ยวมีรถข้างหลังมารับครับ
เล็กก็ไปกินนะลูกนะเอาไปเลยนะ
นมให้เด็กแล้วพี่นะส่วนน้ำเอาไว้นะครับเดี๋ยวมีด้านหลังมารับน้ำนะครับ ยกของด้วยพี่นะยกน้ำส้มด้วยครับครับยกน้ำด้วยครับพี่สาธุสาธุ
ระวังหมาเด้อ เจ้าของพวกนะ
สาธุสาธุ
เจ้าของ ห่วงเจ้าของระวังคน
สาธุครับสาธุ มาได้เลยนะครับ
เอาไปกินน้ำมงคลแล้วนะ
สาธุครับ
ลูกแจกนะ สาธุสาธุ
สาธุคร
หนูกินแล้วนะลูกันะรวมแล้วนะ
บ สาธุครับสาธุครับ
เจ็บทำไมอะลูก
อ่ะยก อ่ะ สาธุสาธุครับ อ่ะ หลวงตาท่านไม่เคาะหวยนะครับสาธุสาธุ
วัตเตอร์
ครับเดี๋ยวมีข้างหลังมารับนะพี่นะครับผมสาธุสาธุ สาธุครับสาธุ สาธุสาธุ นะครับเป็นลอตเตอรี่นะครับหลวงตาท่านก็ไม่เคาะนะครับพี่น้อง ญาติธรรมนะครับ ลอตเตอรี่เครื่องรางของขลังนะครับ สาธุครับผมสาธุครับเดี๋ยวมีข้างหลังมารับนะครับ สาธุสาธุครับ อะไรพี่
ฝรั่ง
ฝรั่งเนาะครับสาธุครับเดี๋ยวมีข้างหลังมารับนะพี่นะอ่ะ
จ้า
งง
เฮง
อ่ะหลวงตาท่าน อยากรู้ว่าเป็นอะไร <laughs> เป็นฝรั่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาฝรั่งใส่รถก่อน ครับ
ยากิมจู
พี่ฝรั่ง
อ๋อน้ำจาก
ขอบคุณครับโอ้ตามกัน พี่น้องมีฝรั่งนะครับมาถวายหลวงตานะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านด้วยนะครับ คนท้องคนไหนครับหลวงตาอ๋อครับผม
ท้อง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะพี่นะเดี๋ยว
คนนี้ด้วยใช่ไหม
ให้รถตู้มาก่อนนะครับนมอยู่ในรถตู้นะครับให้คนท้องนู้นนะครับ พี่คนท้องนะครับ คนท้อง คนท้องนะพี่นะคนท้อง คนท้องคนท้อง คนท้องนี่ คนท้อง โอ้ยพี่น้องนี่ นะครับ ครับก็มีคนท้องนะครับหลวงตาท่านก็จะเมตตาคนท้องนะครับ สาธุสาธุ พี่น้องอยู่บนรถตู้ <laughs> ยกเลยพี่ยกขึ้นเลยครับ สาธุสาธุครับ วางได้เลยนะครับวางได้เลยครับผม สาธุ ยกน้ำด้วยครับคุณป้ายกน้ำด้วยครับ สาธุ สาธุครับผมสาธุครับ ยกน้ำไว้ก่อนนะครับ สาธุสาธุ ครับผม ครับ นะครับ พี่อย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวรอนมก่อนนะครับ นะครับนี่ก็มี ด้านหลังนะครับได้นำนมให้คุณตานะครับ สาธุครับวางได้เลยนะพี่นะ เดี๋ยวมีรถข้างหลังมาเก็บน้ำนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ ครับก็สำหรับ คลิปนี้นะครับให้พี่น้องได้ดูนะครับนี่พี่น้องเรา เยอะมากนะครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับเสี่ยตั้มเจณีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ